สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำให้รอยปากกานี่ออกไปจากผ้านะผมซึ่งเราจะใช้โดยการใช้ แอมโมเนียผมซึ่งแอมโมเนียนี้ซื้อได้ซื้อได้จากตามร้านค้าทั่วไปนะผมขอโทษกับสำเนียงผมนะผมก่อนอื่นนะผมเราหยิบผ้านะผมหยิบผ้าแล้วก็ใช้นี่ผมนี่ผมเจ้าเจ้าของเอ้ยตากล้องผมดูดิครับผม มันก็คือแก้วเหรอ
มันคือแป้ง
แก้วเหรอ
มันคือแป้ง
ใช้แอมโมเนียครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ แต่มันก็คือขวดน้ำนั่นแหละแต่ผม ไม่มี
แป้ง
เราก็เอาแก้ววางไว้ผมโดยเราจะใช้ ความเต็ม โอเคเราจะเอาเอาด้านที่มันมีรอยเนี่ยผมเห็นไหมครับผมนี่แล้วผมเราก็เอาวางไว้หน่อย เอาไว้ตรงนี้เพื่อกันรองน้ำรองน้ำหกนะครับผมเข้าใจไหมครับคุณเด็ก แล้วก็ครับผมเราจะใช้เจ้าแอมโมเนียมันคือน้ำยาล้างเล็บเลยซึ่งเอามาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละมันบอกว่ามันทำได้เฮ้ยเชี่ย แล้วโอเคแล้วผม เราก็จะใช้แอมโมเนียนะผม จิ้มไปผมจิ้มไปผมจิ้มไปผม จิ้มไปนะผม เอ๊เห็นไหมครับผมเข้ามาใกล้ๆครับผมตากล้องมาครับผมเห็นไหมครับผมมันเริ่มจางแล้วผมเอ้ย มันจางเข้าเห็นไหมครับผมเราก็จิ้มต่อไปเรื่อยให้รอบๆเลย รอบๆเห็นไหมผมเห็นไหมมันหายแล้วใช่ไหมครับผม ใช่ไหมคุณตากล้อง
ครับ
เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นั่นแหละนี่เป็นไงหายแล้ว
ควยอะไร
แล้วก็ไปขี้เกียจชิบหายเลย เราก็ค่อยๆนะทำไปเรื่อยๆนะผม ยังมันจะหมดไปเนี่ย
เหม็นชิบหาย
เออเหม็น แล้วผมเราก็ค่อยๆนะมันจะโผล่ผ้าอย่างเย็นเลย เหงื่อแล้วก็ค่อยๆ นี่ผมนี่
ใช้แปรงถู
รอย รอยมันก็เริ่มหายแล้ว แล้วแล้วหลังจากนี้นะผมเราก็ต้องใช้แปรงถูซึ่งเราไม่มีแปรงถูผม เราใช้มือก็ได้เหรอ แล้วนะครับผมเราก็มาถึงจาก การซักผ้าระบบการซักผ้าผมซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เฮียอีสัตว์อีหมัดกากเดอีปากกระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลอีไปไม่กลับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่านจังไรไฟไหม้จุกตุ๋ยหูรูดเป็นฝีอีลูหีแมมมอสอีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเริงระบำอีหีดำกอคออีกระดออวตารอีปากปลาค้างปีอีแท็กซี่ไม่รับอีแดกตับไม่สุก
คือถ้าที่บ้านของคุณมีน้ำยาซักฟอกอะไร อะไรก็มาถูเลยครับผมอย่าทำแบบผมเนี่ยแบบผมคือวิธีการสู้ชีวิตผม ขยี้ครับผม ขยี้ครับผม ขยี้ยังไง เข้ามาใกล้ๆดิครับตากล้องไอ้ตากล้องดิเออ เห็นไหมครับผมรอยหายไปเร็วนะครับโอ้ยแต่ไม่ดีนั้นแต่ก็ ซึ่งมันเป็นรอยที่แบบต้องใช้แปรงขัดนะครับผมเข้าใจไหมครับผมแบบยาวนะผมเห็นไหม มันแต่มันก็หายไปหายไปอยู่ดีนะผมหายเห็นไหม เข้ามาใกล้ครับผมนี่แต่มันแต่มันก็รอยเล็กลงนะเล็กกว่าแต่ก่อนเนอะ นี่แหละ อะไรถ้ามันยังมีรอยอยู่เราก็ใช้แอมโมเนียครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัม มันคือแป้ง